สวัสดีจ้าเพื่อนจ๋ามากินผัดหมี่โคราชกับเป๋เด้อ จะรีบไปธุระก็ต้องทำอยากกินก็ต้องทำกินก่อนน้องเพื่อนเนาะ นี่ กระเทียมกระเทียม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจียวกระเทียมก่อน น้ำตาลก็ตามใจชอบนะคะปรุงรสตามใจชอบ ผงนัวใส่น้อยแต่อร่อยน้อยใส่มากก็อร่อยมากนะคะ เออเป้เป้ไม่ชอบใส่นั่นเด้อ ไม่ชอบใส่ซีอิ๊ว ที่วางเยอะไม่ต้องกลัวค่ะ พริกผงตามใจชอบ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็จะใส่น้ำนี่นี่ดูดูดูความนัวความนัวความเข้มข้นนี่คือเครื่องปรุงผัดหมี่โคราชปรุงตามใจชอบเด้อของแบบนี้ชอบใครชอบมันฉันก็ชอบแบบนี้แหละผัดไม่เหมือนกันนะมีหลายสูตรผัดหมี่โคราชอ่ะ การใส่เครื่องปรุงมีหลายสูตรโอเคค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บนึงก่อนนะ อ่ะตอนนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนกระทะนะคะลืมไปว่าหมี่มันเยอะอันนั้นกระทะใบน้อยนะมือไม้ล้างแล้วนะจ๊ะมือล้างแล้วนะอ่ะทีนี้ก็ ชิมได้ที่แล้วแหละ อืม ก็พันฉันพัดแบบของฉันยังงี้เนาะ คือต้องชิมน้ำซุปก่อนแหละ <laughs> นี่มากินผัดหมี่โคราชกับปูเป้เด้อเพื่อนๆจ๋า ผัดหมี่โคราชของอร่อยของแซ่บของนัว ของคนโคราชฉันเป็นคนโคราชฉันก็จะกินผัดหมี่โคราช แล้วแต่ตามใจชอบเด้อเพื่อนๆจ๋า นี่โอ้โห ใส่พริกเพิ่มได้ต้องตำพริกใส่เพิ่ม ใส่พริกเพิ่มอร่อยอร่อยแต่ว่า ความนัว ความนัวความแซ่บก็อยู่ตรงนี้ละจ้า โอ้ยจะกินไปไหนเนาะความอร่อยเนาะ ก็คือแค่ใส่ใจแค่นั้นละค่ะอร่อยแน่นอนนะคะ เป้ไม่เป้บอกได้อย่างหนึ่งนะคะผัดหมี่โคราชเป้ไม่ชอบใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วดำคือเป้ไม่ชอบกินน่ะคนเราชอบกินไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เป้ผัดเนี่ยคือเห็นไหม ว้าวผัดหมี่โคราชนะกินไหมเรานี่นะเส้นเหนียวนุ่มคือเป้ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะไม่ชอบ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันใครชอบอะไรก็ นี่ ใส่ไปถั่วงอก อร่อยของอร่อยถั่วงอก ต้นหอม โอ้ ของอร่อยก็ จวดเลยจ้า ส่วน เนื้อหมูไข่ อันนี้ก็ เป้จะทอดใส่ต่างหากเนาะ ก็อันนี้ฉันผัดกินก็ตำส้มผัดกินง่ายๆผัดหมี่โคราช ผัดหมี่โคราชของแซ่บแกเอ้ยนี่นะดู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 เส้นยาวน่าแซ่บไหมคะนี่ นี่ดูนะคะผัดหมี่โคราชเส้นเหนียวนุ่มมือ แซ่บหลายแซ่บหลาย